สวัสดีค่ะป้าแปะค่ะ
สวัสดีครับป้าแปะครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
มาตามแนวทางกับป้าแปะเนาะค่ะ
ครับ
ในงวดวันที่1ตุลาคม 2567 ได้ยินว่าป้าแปะนี่เป็นผู้ที่ฝันแม่นว่าซั่นแล้วก็บ่ได้มาตามเพิ่นจักเทื่อเนาะแต่ว่ามื้อนี้มีโอกาสได้มาตามป้าแปะค่ะ เป็นคลิปแรกของช่องเนาะค่ะป้าแปะนี่ฝันมื้อใดป้าแปะ
ฝันคืนว่านนี่
ฝันคืนวานเนาะต่อวิกต่องวดเลยเนาะฝันจังไดป้าแปะ
ฝันว่าสิไปกรีดยาง ไปกรีดยางป่านั่นเฮาก็บ่ฮู้อีก
ค่ะ
ไปกับพ่อเพิ่นอยู่เฮือนนั่นล่ะ
ค่ะ
แต่ว่าสิพาไปกรีดป่าได้ว่าขับรถซาเล้งไปบ้านนี้ขับไปนำทางขับไปดีๆอยู่บ้านข้วยแตกมาเป็นหมู่
โอ้
ข้วยแตกมาเป็นหมู่ลัดทางไว้รถซาเล้งนั่นสิตำข้วยได้ห้องนอนไหลไปเลยบ้าน้
โอ ค่ะ
ป้ายทะเบียนรถก็จอดอยู่หน้าบ้านนี่ละ
อืม
ค่ะ เดี๋ยวสิไปทายป้ายทะเบียนรถให้กับท่านผู้ชมได้เบิ่งอีกเทื่อหนึงเนาะค่ะ
ครับ
แต่ว่าคุณป้านี่จำได้บ่ว่าป้ายทะเบียนตัวใด
ครับ
8866
8866โอ้เลขงาม
8866 เป็นป้ายทะเบียนรถซาเล้งที่
ใช่เลย
ครับ
สิตำควายเนาะค่ะ ในความฝันนี่ได้ตำบ่
ไหลก่อน
ไหลก่อนบ่ทันตำแต่ว่าใกล้สิตำ
ไหลก่อน
ใกล้สิตำคันมัน
แม่นบ่
อันนี้ก็สิตำผุนตี
อืมถ้ามันบ่เสด็จก่อน
เสลิดไหล
แต่ว่าห้องก่อนย่านตำควายเนาะห้องก่อนก็
อืม
โอ้ยข่อยบ่แม่นตัวเดียวเนาะมาแบบเป็นฝูงเลยเลยข่อย
เลยไหล มีแต่ตัวใหญ่ๆแม่นบ่คะ
แม่น
บ้านนี้ป้ายทะเบียนเพิ่นให้มาแล้วเนาะรถซาเล้งหรือว่ารถพ่วงเนาะมอเตอร์ไซค์พ่วงค่ะ
ครับ อายุบ้านนี้ต้องมีอายุแล้วล่ะ
อายุจักปี
49
49ปีย่าง50บ่
50นั่นละมันเข้าแล้ว 50
อืมเข้า 50แล้วเนาะ
เข้า 50 แล้วแต่ว่าหันเต็ม 49เนาะ
เข้า 51
เต็ม
เต็ม49ย่าง50เป็นอายุเนาะค่ะ
ครับ
ถ้าสิตีเอาจากควายนี่สิตีเป็นตัวใดนอ
ควายก็เป็น4แล้วครับ เพราะว่าถามมันหลายตัวนับบ่ได้ก็เป็น4เนาะ
ควายเป็นฝูง
ก้อยสี่
เพราะว่าควายนี่เป็น4อยู่แล้วเนาะตอนขี่มอเตอร์ไซค์ไปนี่ขี่ไปกับผู้ใดครับนะเนี่ยป้าแปะครับ
กับพ่อเพิ่นอยู่เฮือนละ
อืมพอเพิ่นเพิ่นอายุจักปีครับ
หัว4 50 53 54นี่
53อย่าง54เนาะเพราะว่าขี่ไปนำกันเนาะ
ขี่ไปนำกันกับสามีเนาะ
ครับ
ค่ะ สามีหรือว่าลุงนี่ อายุ53ย่าง54แม่นบ่คะ
แม่น
ค่ะกติดไว้นำเนาะค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าเพิ่นไปนำกันสองคนเนาะ
ครับ แม่น
ไปนำ
ค่ะ
ขี่รถซาเล้ง
กันแต่ว่าปลายางก็บ่ฮู้ว่าปลาไผสิพาไป
ค่ะ
อืม
กรีดว่าซั่น
ขี่ไปนำทาง
ขี่ไปนำทาง
กำลังสิไปฮอดกับเห็น
ค่ะ
ควาย
ฝูงควายใหญ่แล่นลัดหน้าตัดหน้า
ลัดหนาเลยเด้
ย่านตามควายก็เลยก็เสด็จเสดือดขึ้นไหลเลยห้องเออเออขึ้นเลย
ไหล เลย
ค่ะ
ก็เลยตื่น
แต่ก็บ่แน่เด้
อืม ครับ
ควายนี่น้ำซีเนาะ
แม่น
แล้วก็ผู้ชายที่ไปนำกันคือสามีของคุณป้านี่ก็น้ำหาเนาะน้ำหาน้ำหก
เพิ่น 54ล่ะ
คุณป้านี่ ค่ะ คุณป้านี่ก็ น้ำซีเนาะ น้ำซีผู้หญิง
ถ้าอายุ สามี54ก็บ่ต้องตียากเพราะว่า54เนาะ
อืม
ค่ะ 45
คิดว่าหาเออ
อืม 54 5
46 อยู่ประมาณนี้เนาะ
เออมักอยู่แล้วเห็นบ่นางเว้าอยู่หั่น
46 ครับ
ค่ะ
เออว่า
ครับ
มัก45 46 แม่นบ่คะคุณป้า
อืมอืม อืม
คุณป้ามัก45 46อยู่แล้วเพิ่นว่าเลขมักเพิ่นเนาะค่ะ แต่ว่าทะเบียนรถก็คือ
66
8866เนาะค่ะ
อืม
เป็น
8866
เลขทะเบียนรถ มอเตอร์ไซค์ที่สิตำควายเนาะ
มีแต่ตองมีแต่ตองเลย
มีแต่ตองเลขงามเนาะ 8866
ค่ะมีตาตอง ค่ะ
อืม
เป็นแนวทางของ ป้าแปะเนาะค่ะ ในงวดวันที่
ครับ
1 ตุลาคม 2567 นี่ค่ะ
ครับ
ป้าแปะมีหยังเพิ่มเติมบ่
บ่มีเท่านี้ล่ะ
มีเท่านี้เนาะ
อืมครับ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณป้าแปะหลายๆบ่แพงแนวทางค่ะ ขอบคุณค่ะคุณป้าค่ะท่านผู้ชมนี่ก็เป็นเลขทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ซาเล้งเนาะค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณป้าแป๊ะครับ
ของป้าแปะที่เพิ่นฝันว่า รถคันนี้ในความฝันสิขับไปตำควายเนาะค่ะ หรือว่าส้นควายเป็นฝูงเนาะค่ะ เลขทะเบียนก็คือ 1กทเนาะค่ะ อุบลราชธานี 8866เนาะค่ะ เป็นเลขทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ที่เพิ่นฝันเกี่ยวเนาะค่ะ เป็นรถ พ่วงซาเล้งของป้าแปะค่ะ เป็นแนวทางของป้าแปะในงวดวันที่ 1 ตุลาคม 2567 นี่ค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภสุขูสุขคนค่ะ ก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของป้าแปะค่ะ ในงวดวันที่ 1 ตุลาคม 2567 นี่ค่ะป้าแปะนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะ ในความฝันฝันว่าสิไปกรีดยางเพิ่นว่าบ่ฮู้ว่าเป็นป่าใดเพิ่นว่าในความฝัน ไปขี่รถมอเตอร์ไซค์พ่วงเนาะค่ะ มอเตอร์ไซค์ซาเล้งหรือว่ามอเตอร์ไซค์พ่วงนี่ไปกับสามีเพิ่นสองคนเพิ่นว่าค่ะ พอไปแล้วไปพ้อควายเพิ่นว่าเป็นฝูงเลยเพิ่นว่ามีแต่ตัวใหญ่ๆเพิ่นว่าค่ะ ย่างตัดทางรถเพิ่นเนาะค่ะแล้วรถเพิ่นนี่ขับไปนี่สิส้นควายเนาะค่ะในความฝันก็เลยฮ้องเพิ่นว่าตกใจเนาะค่ะฮ้องสะเดิดสะเดอขึ้นเพิ่นว่าจน ตื่นเพิ่นว่าค่ะในความฝันนี่ฮ้องจนตื่นเนาะค่ะจนไหลเพิ่นว่าค่ะจนไหลฮ้องเออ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 ขึ้นเลยเพิ่นว่าค่ะ ป้าแปะนี่เพิ่นก็เลยให้ตัวเลขมาเนาะค่ะฝันซ้ำนี่เพิ่นว่าเพิ่นก็เลยให้ตัวเลขมาก็คือ ป้ายทะเบียนรถเนาะค่ะป้ายทะเบียนรถเพิ่นนี่1กทเนาะค่ะ1กท8866เนาะค่ะเป็นป้ายทะเบียนรถ มอเตอร์ไซค์ที่ สิส้นควายเนาะค่ะ แล้วก็อายุเนาะค่ะอายุของป้าแปะนี่49ย่าง50เนาะค่ะอายุเพิ่น49ปีย่าง50เนาะค่ะหมายถึงว่า49เต็มแล้วย่างเข้าปีที่50ก็คือปีนี้เนาะค่ะแต่บ่ทันเต็มเพิ่นว่าค่ะแล้วก็อายุของสามีเพิ่นเนาะค่ะ53ปีเนาะค่ะย่าง54ปีเนาะค่ะ53เต็มแล้วเนาะค่ะย่างเข้า54เพิ่นว่าค่ะ แล้วก็เลข46เพิ่นว่าเป็นเลขตีจากฝันนำมากเพิ่นว่าค่ะมากก็คือ46เพิ่นว่างัวควายนี่ ตีเป็น4เนาะค่ะแล้วก็ สามีเพิ่นนี่บ่น้ำหากับน้ำหกเพิ่นว่าค่ะ แต่ว่าเพิ่นจับหกใส่เพราะว่าอายุของสามีเพิ่นนี่54ได้แล้วเนาะค่ะ มีแล้วเพิ่นก็เลยตกกันโตตีจากฝันก็เลยให้เป็น46นำเพิ่นว่าค่ะ เป็นแนวทางของป้าแป๊ะในงวดวันที่1ตุลาคม 2567 นี่ค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีโชคมีลาภไปรางวัลใหญ่กับป้าแป๊ะสุขูสุคนค่ะ แต่ก็อย่าลืมตัดกับหมุนนำในเด้อค่ะเลขทะเบียนมอเตอร์ไซค์เนาะค่ะ ตัดนำกับนำหมุนนำกันไว้ค่ะ ค่ะถ้าคลิปนี้ท่านผู้ชมชื่นชอบหรือว่าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่ขอบคุณค่ะ